จุดสับขาหลอกหรือว่าจุดเปลี่ยนเทรนขาขึ้นระยะกลางเนี่ย มันอยู่แคบมาก สวัสดีครับก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับรายการหมอดูทองคำนะครับบายอาจารย์เติ้งนะครับวันนี้ก็เป็นวันพุธที่ 20 มีนาคม 2567 นะครับเวลาอัดคลิปที่เวลาบ่ายโมง 30 นาทีนะครับก็เช่นเคยนะครับผมมาทำรายการเป็นคลิปเฉพาะกิจให้นะครับเพื่อที่ว่าจะมาอัปเดตแนวโน้มทองคำนะครับในช่วงของค่ำคืนนี้วันพุธนะครับพฤหัสแล้วก็วันศุกร์นะครับ ดียังไงนะครับตรงยังไงแม่นยังไงนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยละกันนะครับคลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปสดนะครับไม่มีสคริปต์นะครับถ้าเกิดผมพูดถูกพูดผิดประการใดนะครับยังไงขออภัยมาณที่นี้ด้วยละกันนะครับ ผมขอเริ่มต้นอัปเดตนะครับในเรื่องของ Gold Spot ก่อนนะครับที่เป็นแบบ USD ต่อออนนะครับหรือว่าใครที่เล่นเป็นแบบ Forex นะครับก็คือ XAU ต่อ USD นะครับ ตอนนี้เมื่อวันจันทร์นะครับผมเชื่อว่าหลายท่านก็คงเห็นแล้วแหละนะครับว่าทองคำเนี่ยมันสามารถที่จะหลุดลงมานะครับต่ำกว่าราคา 2,155 เหรียญได้นะครับโดยไปแตะจุดต่ำสุดเนี่ยที่ประมาณ 2,145 เหรียญนะครับแน่นอนบางท่านรู้แล้วว่าทองคำเนี่ยมันได้เปลี่ยนเทรนเป็นขาลงระยะกลางตอนนี้นะครับแล้วก็มีการ rebound ขึ้นตามธรรมเนียมแล้วด้วยนะครับปัจจุบันนะครับก็ราคาทองคำเนี่ยเคลื่อนไหวที่ราคา 2,157 เหรียญนะครับพร้อมค่าเงินบาทที่ 36 บาทต่อดอลลาร์นะครับแล้วก็ ทองแท่งในไทยนะครับ 9.5 เนี่ยก็เคลื่อนไหวปรับตัวขึ้นมาที่ประมาณ 36,850 บาทนะครับ ก็ มันก็เป็นไปตามเนื้อผ้านะครับเพราะว่า ทองคำนะครับของทองไทยเนี่ยมันปรับขึ้นด้วยแล้วก็ค่าเงินบาทอ่อนด้วยนะครับถ้าเกิดใครที่เคยฟังคลิปผมนะย้อนกลับไปฟังวันจันทร์นะครับผมได้พูดเอาไว้แล้วนะครับ ทีนี้ พอมาวันนี้นะครับหลายคนก็จับตามองเรื่องของข่าวของเฟดนะครับว่าจะออกมาอย่างไรนะครับฉะนั้นเรื่องข่าวผมยกข้ามไปนะผมจะพูดเพียงแต่เนื้อหาของเทคนิคกราฟอย่างเดียวนะครับ ตอนนี้เวลานี้ ทองคำนะครับในเรื่องของ Gold Spot เนี่ยเป็นเทรนขาลงระยะกลางแล้วนะครับแต่ จุดสับขาหลอกหรือว่าจุดเปลี่ยนเทรนขาขึ้นระยะกลางเนี่ย มันอยู่แคบมากนะครับมันอยู่ที่ตำแหน่งราคา 2,170 เหรียญเองนะครับถ้าเทียบกับ ราคาปัจจุบันที่ 2157 เนี่ยผมว่า มันบีบหัวใจเหลือเกินนะครับฉะนั้นแล้วค่ำคืนนี้ครับ มันสำคัญมากๆเลยว่าถ้าเกิดทองคำนะครับมันสามารถทะลุด่าน 2,170 เหรียญขึ้นไปได้นะครับก็แปลว่าทองคำเนี่ยมันจะเปลี่ยนเทรนเป็นขาขึ้นระยะกลางอีกครั้งหนึ่งแล้วก็กลายเป็นขาขึ้นสมบูรณ์นะครับแน่นอนหลายท่านคงจำได้ว่าถ้าเกิดเปลี่ยนเทรนเป็นขาขึ้นสมบูรณ์นะครับทองคำขึ้นอ้าวเลยนะครับขึ้นไม่หยุดเลยฉะนั้นแล้วสำหรับ คนที่ รอลุ้นให้ทองคำขึ้นนะครับจับตามองเพียงจุดเดียวเลยคือ 2,170 เหรียญถ้า กลับขึ้นไปได้ในช่วง 1-2 วันนี้นะครับบอกได้เลยว่าเรานะครับจะได้เห็นราคาทองคำนะครับ กลับไปป้วนเปี้ยนเนี่ยที่ประมาณ 2,185 จนถึง 2,190 เหรียญอีกครั้งหนึ่งนะครับฟลุกจริงๆนะครับอาจจะมีนิวไฮเลยนะครับที่ประมาณ 2205 จนถึง 2210 นะครับนี่คือตัวเลขที่ผมบอกไว้รู้เลยนะว่าถ้าจะเกิดนิวไฮจริงเนี่ยจะเกิดที่ประมาณ 2205 จนถึง 2210 ได้เลยนะครับแต่ถ้าวันนี้โชคดีหรือพรุ่งนี้โชคดีนะครับทองคำเนี่ยมันยังกลับขึ้นไปยืนเหนือราคา 2,170 เหรียญไม่ได้นะครับผมก็กล้าฟันธงเช่นเดียวกันว่าทองคำนะครับ จะลงกลับไปเนี่ยที่ประมาณ 2,136 จนถึง 2,140 เหรียญเนี่ยนี่คือกรอบแรกนะครับกรอบที่ 2 อยู่ที่ประมาณ 2,120 จนถึง 2,125 เหรียญ แล้วก็กรอบที่ 3 นะครับจะกลับไปที่ประมาณ 2,105 จนถึง 2,110 เหรียญนะครับนี่คือ 3 กรอบที่ทองคำนะครับจะย่อตัวลงมาได้ในช่วง 1-2 วันนี้นะครับฉะนั้นแล้ว จับตามองเป็นพิเศษแล้วกันนะครับทำไมผมถึงบอกแบบนี้ คือถ้าเกิดจากประสบการณ์ผมเนี่ยนะครับตอนนี้ผมเห็นว่า เทรน ขาขึ้นระยะยาวนะครับที่ก่อนหน้านี้เนี่ยผมบอกว่ามันนิ่งแล้วก็เสถียรมาตลอดใช่ไหม ปรากฏว่าตอนนี้เนี่ยเทรนขาขึ้นระยะยาวนะครับมันเกิดเสียสมดุลแล้วนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยตอนนี้ผมกล้าประกาศแล้วนะครับว่าตอนนี้เทรนขาขึ้นระยะยาวมันเสียสมดุล จึงทำให้เกิดจุดสับขาหลอกหรือว่าจุดเปลี่ยนเทรนขาลงระยะยาวเนี่ยนะครับปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ตำแหน่งราคา 2,065 เหรียญ นั่นแปลว่าถ้ามันยังขยับขึ้นไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ มีความเป็นไปได้ว่า เทรนขาขึ้นระยะกลางเนี่ย นะครับอาจจะเกิดอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งเป็นรอบสุดท้าย แต่จะสูงเท่าไหร่เนี่ยตอบไม่ได้ แล้วน่าจะมีการเทลงครั้งใหญ่นะครับ ถ้าเทลงมาได้จริงเนี่ย ก็อย่างที่บอกนะครับอาจจะไหลกลับลงมาได้ถึงประมาณ 2,065 เหรียญซึ่งเป็นจุดเปลี่ยนเทรนขาลงระยะยาวนะครับแต่นี้ คืออนาคตนะอย่าเพิ่งไปให้ความสนใจมันนะครับ เอาปัจจุบันตอนนี้เนี่ยให้คุณดูกรอบที่ 2170 นะครับกับ 2150 พอ คืนนี้ ชี้ชะตาเลยหลุดต่ำกว่า 2150 ลงมาได้นะครับทองคำลงอ้าวแน่นอน แต่ถ้าเกิดทองคำทะลุ 2170 ขึ้นไปได้ทองคำก็ขึ้นอ้าวเช่นเดียวกันนะครับเพียงแค่นี้นะผมบอกทั้งหมดให้แล้วนะครับ จบสำหรับ Gold Spot มีแค่นี้ที่อัปเดตให้นะครับทีนี้ย้ายกลับมาดูในเรื่องของคนเล่นทองแท่งออนไลน์ก็ 6.5 กันบ้างนะครับ โอเคตอนนี้ก็ทองคำก็ขึ้นมาอย่างที่บอกนะครับก็เป็น new high เรื่อยๆนะก็ไม่น่าแปลกใจอะไรนะตอนนี้ก็ 36,850 บาทแล้วนะครับก็ เอามันยังหลุดลงมาไม่ได้ครับมันก็ยังขึ้นไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับได้อานิสงส์จากค่าเงินบาทอ่อนตัวก็อันนั้นก็แล้วแต่แต่แน่นอนนะครับคำถามที่หลายคนถามกันมาเยอะว่าแล้วทองคำเนี่ยจะขึ้นไปได้ถึงเมื่อไหร่นะครับจะขึ้นไปได้อีกไกลแค่ไหนนะครับอ่ะผมตอบแบบนี้ ทองคำเนี่ยนะครับจะขึ้นไปได้สูงสุดเนี่ยนะครับจดไว้ละกันนะครับผมมองว่าที่ประมาณอย่างที่มีคนถามผมเยอะว่าจะถึง 37,000 ไหมอ่ะตอบเลยส่วนตัวผมมองว่าถึง 37,000 นะครับแต่จะเกิน 37,000 ไปได้เท่าไหร่นะครับผมมองว่าถ้าจะขึ้นสูงสุดนะครับ ผมมองว่าทองคำเนี่ยน่าจะขึ้นได้ประมาณ 37,100 จนถึง 37,200 บาทนี่คือสูงสุดและที่ผมมองได้นะครับแต่ห้ามชะล่าใจ ห้ามชะล่าตรงที่ว่า ถ้าเกิดทองคำเนี่ย มันเกิดมีการพลิกเกมนะครับ2ตัวที่ต้องจับตามองให้แม่นๆเลยก็คือ ถ้าทองคำนะครับย่อตัวลงมาเนี่ยหลุดต่ำกว่า 36,650 กับ 36,500 บาทได้นะครับเตรียมตัวเลยนะครับ2จุดนี้ถ้าทองคำย่อตัวลงมาแล้วหลุดทั้ง2จุดนี้ลงมาได้นะ 36,650 กับ 36,500 นะครับ แปลว่าจะเป็นการ confirm ว่าทองคำเปลี่ยนเทรนเป็นขาลงทันทีเลยนะครับซึ่งแน่นอนว่าทองคำนะครับมีโอกาสนะครับจะไหลลงมาเนี่ยก็น่าจะกลับลงมาได้ประมาณสัก 35,700 จนถึง 35,800 บาทประมาณนี้ได้อยู่นะครับนะฉะนั้นแล้วถ้าใครรอลุ้นตรงนี้เนี่ยนะครับก็สามารถมาเก็บของช่วงนี้ได้นะครับ 35,700 จนถึง 35,800 นะครับถ้าหลุดลงมาได้จริงนะแต่ถ้ายังหลุดลงมาไม่ได้ทองคำก็จะขึ้นต่อไปที่เป้าหมายเนี่ย 37,000 นะครับจนถึง 37,200 บาทเนี่ยอันนี้คือเป้าสูงสุดแล้วที่ผมคำนวณได้ภายใน 2-3 วันนี้นะครับฉะนั้นแล้วคนเล่นทองแท่งครับ จับตามองให้ดีเลยนะผมบอกแล้วว่าอย่าให้หลุดลงมานะครับถ้าหลุดลงมาเนี่ยเกมพลิกเลยนะครับนะแต่ถ้ายังไม่หลุดลงมาก็ทองคำยังขึ้นต่อฉะนั้นทองแท่งเนี่ยเล่นง่ายนะครับไม่มีอะไรหวือหวาไม่มีอะไรพลิกเกม เป็นไปตามที่บอกตามนี้เลยนะครับอ่ะผมจบแล้วแค่10นาทีหวังว่าคนเล่น Gold Spot แล้วก็ทองแท่งออนไลน์นะครับจะสามารถนำไปใช้ปรับปรุงเปลี่ยนแผนในพอร์ตของท่านเองได้แล้วกันนะครับรู้จุดเข้าซื้อแล้วรู้จุดเป้าหมายกำไรแล้วรู้จุด stop loss แล้วนะครับนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์แล้วกันนะครับจากอาจารย์เติ้งครับสวัสดีครับ